สวัสดีครับบันทึกลับสามก๊กนะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตร้านฉลองเทศกาลกันนะฉลองเทศกาลรอบนี้ก็เป็นตัวแม่ทัพรุ้ง3เข้ามาแล้วนะเพิ่งอัปเดตไปไม่นานนะเอากิจกรรมฉลองเทศกาลรุ้ง3มาแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันไหมว่าร้านรอบนี้มีอะไรเข้ามาใหม่แล้วมีอะไรน่าแลกบ้างนะครับ โอ้อย่างแรกเลยก็ แลกสุดหรูนะ แลกสุดหรูก็อย่างว่าแหละนะอันไหนก็ล่าแลกหมดนะครับแต่ว่าสายเติมเนี่ยต้องแลกตรงนี้เป็นอย่างแรกเลยเนาะเพราะว่า น่าจะเข้ามาให้แลกแค่ครั้งเดียวเนาะมีเข้ามาให้ซื้อแค่ครั้งเดียว สำหรับฉายานะ แบบถาวรเพราะงั้นถ้าเกิดว่าไม่แลกเนี่ย ก็ครั้งต่อไปอาจจะไม่มีมาให้แลกแล้วนะ งั้นก็จะพลาดไปนะ สำหรับการอัพพลังของสายเติมเนาะ ที่เหลือก็ น่าจะมีกันหมดแล้วแหละของสายเติมนะ หรือไม่งั้นก็ถ้ายังไม่มีก็สามารถทำมาเติมได้อีก ซื้อได้อีกนะถ้าเกิดว่ายังไม่ครบนะ สายแรกสายเติมก็ประมาณนี้เนาะ มีแต่ของน่าซื้ออยู่แล้วล่ะ มาดูของสาย quest ในเกมบ้างนะ ของที่น่าแลกก็เนี่ยนี่เนาะ หินนี่แหละ ของลุงเพิ่งมาใหม่ก็เป็นของที่น่าแลกเป็นธรรมดาเนาะ แล้วก็ตาเหี่ยวนะ ไทจี้ทองก็ยังน่าแลกอยู่นะ ว่า สายฟรีคงยังไม่มีใคร อัพทองได้เต็มหมดหรอกมั้ง นะ ตัวนี้ก็น่าแลกนะไว้อัพ กลศึกนะ ที่เหลือก็ขาดอะไรก็แลกอันนั้นเนาะ บันทึกวิจัยนี้ก็ยังน่าแลกอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเรายังขาดอยู่นะ ที่เหลือก็ขาดอันไหนก็แลกอันนั้นแหละนะ แต่ที่หน้าแรกก็มีของลุงอัพขั้นลุงนี่แหละ หน้าแรกที่สุดแล้วก็ อัพไทจี้นะ เพราะว่าของผมยังทองยังไม่หมดเนาะทองได้ไม่กี่ชิ้นเองตัวนี้ขาดเยอะเลยนะ มาดูที่ การใช้ทองซื้อดูนะ การใช้ทองซื้อนี่ก็แน่นอนนะ ลุง3นะน่าซื้อที่สุดอยู่แล้วนะ45เศษ 9,000 ทองนะ ตัวลุง1ก็ความน่าซื้อก็น้อยลงเนาะเพราะว่ามีกลศึกขั้นลุงมาแทนนะตัวนี้ก็น่าซื้อนะเดี๋ยวต้องสะสมทองซื้อนะ ใช้เท่าไหร่10,000นะได้20เศษ นะ ถ้าเกิดว่าจะซื้อให้ครบ1อันเนี่ยก็ต้องใช้ 50,000 ทองเลยเนาะ กว่าจะได้ขั้นลุง1อันเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่แล้ว20รอบนี้จะหาทองทันไหมนะ อีกขาดอีกเท่าไหร่ 5,500 เยอะอยู่นะ ที่เหลือก็ ความน่าซื้อก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ที่น่าซื้อก็มีแค่2อย่างนี่แหละนะ อ่ะร้านค้าอัปเดตรอบนี้ก็ มีเท่านี้เนาะ ถ้าเกิดว่า มีส่วนไหนที่น่าแลกมากกว่าส่วนที่ผมว่ามาก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับผมจะได้เอามาเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจแลกของอย่างอื่นเนาะ อ๋อตอนนี้ก็ มีโค้ดเข้ามาใหม่นะ ก็เป็นโค้ดของลุง3นะก็เข้ามาหน้า Facebook นะก็จะมีโค้ดให้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าแชร์ถึง 2,000 ครั้งก็จะได้รับรางวัลทั้งเซิร์ฟอีกนะ ตอนนี้แชร์อยู่ที่199 ครั้งแล้วนะ ก็ขาดอีกแค่ 1,800 นะ มาใส่โค้ดนะ โค้ดนี้ก็ได้รางวัลเป็น ทอง300ยากาย4อันนะก็ประมาณนี้เนาะ ได้ทองมาใช้อีก นิดหน่อยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ